สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของแนวทางของฮานอยนะครับของวันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม 64 นะครับ เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมคลิปนะครับฝากคำเตือนไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมย้ำเสมอนะครับ เพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ก่อนนำไปใช้นะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุก ประเภทนะครับ สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ถ้าถูกใจคลิปแนวทางของช่องเรานะครับฝากกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ก่อนไปดูแนวทางของ วันนี้นะครับเรามาสรุปผลของฮานอยของเมื่อวานก่อนนะครับ ในส่วนของเด่นนอยมัดรวมนะครับ ผมให้เด่นไปที่7กับ9นะครับ ผมฟันให้ไปที่7นะครับ ผลนอยพิเศษนะครับ19369นะครับก็มาที่9บนแล้วก็9ล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนำไปรูดเป็น19ประตูนะครับก็จะได้2เด้งบนล่างเลยนะครับ ผลของนอยปกตินะครับมา83092นะครับก็มาที่9ล่าง นะครับในส่วนของนอย VP นะครับ60732นะครับ ก็เข้ามาที่7บนนะครับ ก็ถือว่าในแนวทางของนอยมัดรวมนะครับก็เก็บได้ทั้ง3นอยนะครับ ในส่วนของนอยพิเศษนะครับผมให้เด่นไปที่8กับ9นะครับในส่วนของ แนวทางของเด่น ที่เจาะชุด2ตัวนะครับ ผลนะครับ19369นะครับก็เข้ามาที่9บน9ล่างนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัวเจาะ93นะครับแล้วก็96นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนำไปรูดเป็น19ประตูนะครับก็จะได้มาที่รูด9บน แล้วก็9ล่าง2เด้งแล้วก็ เข้าตัวเจาะอีก2ชุดนะครับ ก็จะรับไป4เด้งเต็มๆนะครับ ในส่วนของ3ตัวนะครับพลาดมาที่หลักร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกท่านใด ถ้าแปลงเลขเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของ7ก็จะแปลงเป็น1ได้นะครับแต่ว่าในส่วนของแนวทางของผมนะครับก็คือ ถ้าไม่ตรงก็ถือว่าหลุดนะครับในส่วนหลักร้อยนะครับแต่ในนอยพิเศษเราได้มาที่4เด้งนะครับรูด9บนล่างแล้วก็ชุด2ตัวนะครับถือว่าปังมากนะครับสำหรับนอยพิเศษนะครับ ต่อไปนะครับเป็นนอยปกตินะครับ ผลนะครับผมให้เด่นไปที่4กับ5นะครับ ผล83092นะครับในส่วนของเด่น4กับ5ถือว่าหลุดนะครับ ในส่วนของเด่น3ตัวมา1ถึง2ถึง2ตัวนะครับมาที่8บนนะครับ ต่อไปเป็นผลนอย VP นะครับผมให้เด่น4กับ5นะครับแล้วก็กันเบิ้ลไว้ด้วยนะครับ ก็ผลก็คือ60732นะครับก็ถือว่าหลุดนะครับในส่วนของนอย VP เด่น2ตัวนะครับ เด่น3ตัวนะครับมา 1-2 ตัวนะครับมาที่7บนนะครับ แล้วก็0บนแล้วก็3ล่างนะครับในส่วนของเด่น3ตัวก็ถือว่ามาทั้ง3ตัวเลยนะครับมาทั้ง703เลย ก็ อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆสมาชิกนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดจะนำไปใช้เฉพาะเด่นน้อยมัดรวม ก็ได้นะครับ นำไปใช้เป็นรูด19ประตูนะครับเพราะว่าเข้าต่อเนื่อง มายาวนานนะครับเข้าทุกวันนะครับ ในส่วนของเด่นน้อยมัดรวมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูของแนวทางของวันนี้กันนะครับ ในส่วนของเด่นน้อยมัดรวม ของวันอาทิตย์นะครับที่19ธันวาคม64นะครับ เด่นน้อยมัดรวมนะครับผมได้ที่7และก็3นะครับ ผมฟันให้ไปที่3นะครับ ก็เช่นเดิมครับในส่วนของเด่นน้อยมัดรวมมาได้ทั้ง3นอยเช่นเดิมนะครับใครจะนำไปใช้เฉพาะเด่นน้อยมัดรวมก็ได้นะครับมาได้ทั้ง3นอยนะครับ จะรูด2ตัวหรือรูดเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกนำไปใช้นะครับ ต่อไปเป็นแนวทางของนอยพิเศษนะครับนอยพิเศษผมคำนวณได้ที่5และก็6นะครับ ผมฟันไปให้ที่6นะครับชุด2ตัวนะครับคู่5ก็จะได้52 54 55และก็59นะครับในส่วนของชุด6คู่6นะครับก็จะเป็น62 64 65แล้วก็69นะครับ ชุด3ตัว064 164และก็462นะครับ เด่น3ตัวมา 1-2 ตัวนะครับผมคำนวณได้ที่2 6และก็9นะครับ ในส่วน2ตัวผมฟันให้ไปที่64และก็62นะครับ ชุด3ตัวผมฟันให้ไปที่0 6 4นะครับ ในส่วนของแนวทางของนอยพิเศษนะครับ ก็เพื่อนๆสังเกตดูว่าเด่น2ตัวนะครับ5กับ6นะครับมาชนที่เด่น3ตัวมา 1-2 ตัวนะครับที่6บนที่6นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะ มาเยอะกว่า5นะครับยังไงเพื่อนๆพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็น แนวทางของนอยปกตินะครับ นอยปกติผมคำนวณได้ที่2และก็3นะครับผมฟันไปให้ที่2นะครับ ชุดคู่2ก็จะเป็น2 1 24 25 และก็ 28 นะครับ ชุดคู่ 3 เช่นเดียวกันนะครับ 31 34 แล้วก็ 35 แล้วก็ 38 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ จะได้ที่ 3 2 8 4 2 5 แล้วก็ 7 2 5 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1-2 ตัวนะครับ ผมคำนวณได้ที่ 5 8 และก็ 1 นะครับ ในส่วนของชุด 2 ตัวนะครับ ผมให้ไปที่ 25 แล้วก็ 28 นะครับ ชุด 3 ตัวผมให้ไปที่ 4 2 5 นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นแนวทางของ นอย VP นะครับ นอย VP ผมคำนวณได้ที่ 6 และก็ 7 นะครับ ผมฟันให้ไปที่ 6 ชุดคู่ 6 นะครับ ก็จะเป็น 63 64 65 แล้วก็ 68 นะครับ ชุดคู่ 7 ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น 73 74 75 แล้วก็ 78 นะครับ ชุด 3 ตัวจะได้ที่ 7 6 8 แล้วก็ 8 6 5 แล้วก็ 1 6 8 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1-2 ตัวนะครับ คำนวณได้ที่ 5 8 และก็ 1 นะครับ ชุด 2 ตัวผมฟันให้ไปที่ 65 แล้วก็ 68 นะครับ ในส่วนของเด่น 3 ตัวนะครับ ผมฟันให้ไปที่ 865 นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางของฮานอยวันนี้นะครับ หวังว่าแนว สูตรจะเดินต่อเนื่องนะครับ ก็ย้ำเพื่อนๆสมาชิกเช่นเดิมนะครับ ถ้าใครจะนำไปใช้เฉพาะนอยมัดรวมก็ ใช้ นำไปใช้ได้นะครับ 7 กับ 3 นะครับ มาได้ทั้ง 3 นอยเช่นเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ครบถ้วนสำหรับแนวทางของฮานอยวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ยังไงฝากกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวยในวันนี้ แล้วก็ในทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ